นี่คือ PS5 และหากคุณต้องการเป็นเจ้าของมัน คุณจะต้องมีเงินเตรียมในกระเป๋าไว้อย่างน้อย 25,000 บาท แน่นอนว่าเป็นราคาที่กระโดดจากที่ Sony ประกาศออกมาพอสมควรครับ แต่หลายคนก็พร้อมใจยอมจ่าย เพราะการซื้อ PS5 ในราคาปกติเนี่ย เงินอย่างเดียวคงไม่พอ แต่มีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวด้วย
Right now, lots of people are clamoring for the newest gaming console.
People are still struggling to try to get them now.
What I wish I could be playing is a PS5, but you still can't get a hold of one, basically.
The PS5 can sell out in a second.
เป็นเวลา 2 ปีแล้วนะครับ นับจากวันที่ทาง Sony ไทยได้นำ PlayStation 5 หรือ PS5 เข้ามาวางขายในไทยอย่างเป็นทางการ แต่วิธีการขายของพวกเขาครั้งนี้ ไม่ใช่การนำไปจำหน่ายหน้าร้านตามห้างเหมือนในยุค PS4 แต่ใช้การเปิดให้ทุกคนกดจองพร้อมกัน ตามวันและเวลาที่กำหนด ซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีทั้งคนที่กดซื้อทันและซื้อไม่ทัน แต่ส่วนใหญ่เหมือนจะซื้อไม่ทันมากกว่า เหตุผลง่ายๆที่ทาง Sony ใช้การขายเครื่องเกมที่จำกัดขนาดนี้ มีต้นเหตุจากการขาดแคลนชิปในการผลิต และสินค้าที่ยังขาดตลาดสุดๆ ซึ่งหากเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นแค่ในช่วง 2-3 เดือนแรกหลังจากวางขาย มันคงเป็นเรื่องธรรมดามาก แต่ปัญหานี้กลับค้างคามาถึง 2 ปี ส่งผลให้ราคา PS5 พุ่งสูงขึ้น อย่างเคสของต่างประเทศที่เคยนำมาขายกันแพงสุดถึง 60,000 บาท การซื้อ PS5 ตอนนี้ยังเป็นเรื่องยากลำบาก ท่ามกลางเกมและเครื่องเกมที่ปรับราคาสูงขึ้น ภาระทั้งหมดตกมาอยู่ที่ผู้ซื้อ แต่คำถามที่หลายคนสงสัยคือ เมื่อไหร่ที่ปัญหานี้จะสิ้นสุดลง PlayStation เปิดตัวครั้งแรกในญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 1994 โดยมีฟังก์ชันสำคัญคือการเล่นเกมจากแผ่นซีดี ผิดจากยุคก่อนที่เล่นผ่านตลับ แผ่นซีดีที่มีความจุมากกว่า ได้เอื้ออำนวยให้ผู้พัฒนาเกม สามารถรังสรรค์กราฟิก เสียง หรือระบบเกมให้มีความซับซ้อนกว่าบนตลับ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ PS1 ประสบความสำเร็จ โดยใน 1 ปีแรกหลังวางขาย ได้สร้างยอดจำหน่ายเป็นตัวเลขรวม 9.2 ล้านเครื่อง คราวนี้ขยับมาเป็น PS2 บ้างครับ ยอดขายปีแรกหลังวางขายก็ขยับสูงขึ้นเป็น 10.6 ล้านเครื่อง เท่าๆกันกับ PS3 ซึ่งทำยอดขายในปีแรกได้ราว 10 ล้านเครื่อง ในขณะที่ PS4 ไม่ต้องรอให้ครบปี แต่ในเวลาเพียง 271 วัน หรือประมาณ 9 เดือน ก็สามารถทำยอดขายได้ครบ 10 ล้านเครื่อง แต่เครื่องเกมรุ่นน้องทั้งหมดก็ยังเทียบไม่ได้กับ PS5 ซึ่งสามารถทำยอดขายครบ 10 ล้านเครื่อง ในเวลาเพียง 249 วัน หรือประมาณ 8 เดือนเท่านั้น จากตัวเลขนี้จึงทำให้ PS5 กลายเป็นเครื่องเกมที่ขายได้เร็วที่สุดตลอดกาลของ Sony ทันที ไม่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะในปีแรกของการวางขาย PS5 ยังถือว่าสร้างรายได้ให้กับ Sony ถึง 1,740 ล้านเยน ซึ่งมากกว่าเครื่อง PlayStation ทุกรุ่นที่เคยวางขาย โดยปัจจัยเกื้อหนุนที่ทำให้การเปิดตัว PS5 สวยงามเช่นนี้ มาจากทั้งการแพร่ระบาดของโควิด ที่ทำให้คนต้องกักตัวอยู่บ้าน ความต้องการเครื่องเกมจึงเพิ่มสูงขึ้น รวมถึงกระแสการซื้อเกมผ่านทางดิจิตอล PSN Store ที่มากขึ้น จนแซงการซื้อเกมในรูปแบบแผ่น ช่วยให้ Sony ได้รับเงินจากลูกค้าเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะไม่ต้องแบ่งเงินให้กับร้านค้าเกมแห่งอื่น แต่แหมขายก็ดี รายได้ก็มี ชีวิตดีดี แล้วเรื่องขาดตลาดเนี่ยมันมายังไง จากสถิติที่ผมเรียบเรียงให้ดูเมื่อสักครู่ ต้องย้ำว่าเป็นเพียงการเปรียบเทียบตัวเลขในปีแรกหลังวันวางขาย แต่เมื่อเริ่มก้าวสู่ปีที่ 2 เราจะเห็นถึงปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น ประเด็นแรกคือ PS4 สามารถก้าวสู่ยอดขาย 20 ล้านเครื่อง ภายในเวลา 15 เดือน และทะยานสู่ 30 ล้านเครื่องในเวลาเพียง 23 เดือน ในขณะที่ฝั่งของ PS5 กว่าจะขายได้ครบ 20 ล้านเครื่อง ก็กลับกินเวลาไปถึง 18 เดือน รวมไปถึงเรื่องตัวเลขยอดขาย 10 ล้านเครื่องแรกของ PS5 ที่ทำได้เร็วกว่า PS4 มันก็มีข้อกังขาอยู่เหมือนกัน เพราะหากเราย้อนกลับไปในช่วงการเปิดตัวของเครื่องเกม PS4 ในตอนนั้นทาง Sony ได้กำหนดให้ PS4 วางขายในญี่ปุ่นช้ากว่าโซนอื่นๆ อยู่ถึง 3 เดือน ตรงข้ามกับเครื่องเกม PS5 ที่โซนญี่ปุ่นถูกเปิดขายพร้อมกับโซนอื่น คนญี่ปุ่นนิยมซื้อเครื่องเกม PlayStation กันมากครับ ฉะนั้นเรื่องเวลาการเปิดตัวที่ไม่เท่ากัน นั่นก็ส่งผลให้ PS4 เสียเปรียบอยู่ หรือหากจะสรุปสั้นๆ คือเทียบตามระยะเวลาเดียวกัน ยอดขายของ PS5 ยังคงตามหลัง PS4 อยู่ไม่น้อย แต่สถิตินี้กลับสวนทางกับจำนวนผู้ต้องการเครื่องเกมครับ ในรายงานสรุปธุรกิจของ Sony ได้มีการเปิดเผยสถิติที่น่าสนใจครับว่า หากเทียบตามช่วงเวลาหลังการเปิดตัวคอนโซล ร้านค้าปลีกในสหรัฐสามารถขาย PS5 ได้ 1,000 เครื่องต่อ 1 นาที เทียบกับ PS4 ที่สามารถขายได้เพียง 6 เครื่องต่อ 1 นาที โดยในรายงานฉบับเดียวกัน ยังได้มีการกล่าวถึงเรื่องที่สำคัญสูงสุด นั่นคือปัญหาการขาดแคลน supply ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมา เราจะได้ยินคำคำหนึ่งอยู่บ่อยครั้งครับ กับเรื่องปัญหาชิปขาดแคลน ชิปหายาก ชิปหมด ไปจนถึงชิปหายก็ตาม ซึ่งกลายเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เครื่องเกมคอนโซลรุ่นใหม่ ไม่สามารถผลิตได้ตามจำนวนที่ต้องการ แต่ที่น่าตั้งคำถามก็คือเครื่องเกมที่มีส่วนประกอบมากมาย แล้วชิปมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ จริงๆแล้วบนโลกใบนี้มีชิปที่แตกต่างกันมากมายครับ ตั้งแต่ไมโครชิปโปรเซสเซอร์ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ หรือชิปสำหรับสมาร์ทโฟน เครื่องเกม ทีวี อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ล้วนประกอบด้วยชิปจำนวนมาก อย่างเช่นรถยนต์สมัยใหม่ 1 คัน ที่อาจต้องใช้ชิปกว่า 100 ชิป เพื่อทำหน้าที่ควบคุมระบบที่ต่างกัน ตั้งแต่เครื่องยนต์ ระบบนำทาง ยันกระจกไฟฟ้า ฉะนั้นปัญหาคือหากขาดชิปตัวใดเพียงตัวเดียว การประกอบสร้างรถก็จะไม่สามารถเสร็จสมบูรณ์ได้เลย เว้นว่าจะตัดฟีเจอร์บางอย่างทิ้งอะนะ แต่เครื่องเกมมันทำแบบนั้นไม่ได้ไง ซึ่งในคลิปนี้ผมจะไม่ขออธิบายถึงความเป็นมาของการขาดแคลนชิปนะครับ เพราะคลิปจะยาวเกินไป แต่สรุปสั้นๆว่ามันเป็นปัญหาระดับโลกที่เกิดขึ้นมาแล้วพักใหญ่ ผลกระทบของมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับเครื่องเกมคอนโซล แต่ยังรวมไปถึงไมโครเวฟ ตู้เย็น หรืออุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่มีชิปเป็นส่วนประกอบก็ล้วนซวยทั้งหมด ฉะนั้นในวันที่สถานการณ์ชิปขาดตลาดเริ่มดีขึ้น นั่นก็เป็นสัญญาณว่าการผลิต PS5 จะกลับสู่ภาวะปกติ แต่คำถามคือแล้วมันตอนไหนวะ ทางด้าน CEO ของบริษัทผู้ผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์ได้ออกมาคาดการณ์กันครับว่าปัญหานี้น่าจะอยู่อีกสักพัก อย่างทางด้านของลิซ่าซู CEO ของ AMD หรือเจนเซนฮวง CEO ของ NVIDIA ก็เคยออกมาพูดว่าปัญหาการขาดแคลนชิปจะเริ่มเบาบางลงในช่วงปลายปี 2022 ตรงข้ามกับคุณแพท เกลซิงเกอร์ CEO ของ Intel ที่คาดการณ์ไว้ว่าปัญหานี้จะดำเนินต่อไปถึงปี 2024 ซึ่งนอกจากประเด็นเรื่องชิป Sony ยังต้องเผชิญกับความท้าทาย ทั้งเรื่องการปิดตัวของโรงงานบางแห่ง เพราะการแพร่ระบาดของโควิด -19 หรือการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่จะส่งผลกระทบต่อกระบวนการผลิตและการส่งมอบเครื่อง PS5 ต่อไป เมื่อพูดถึง PS5 แล้วก็ต้องพูดถึงเครื่องเกมเพื่อนบ้านอย่าง Xbox กันบ้างครับ ถึงแม้จะต้องเผชิญกับเงื่อนไขและข้อจำกัดเรื่องชิปเช่นเดียวกัน แต่เครื่องเกม Xbox กลับหาซื้อง่ายกว่า และมีราคาที่ถูกกว่า หากเทียบจากเว็บไซต์ eBay จะเห็นถึงข้อแตกต่างเรื่องราคาที่ชัดเจนครับ ซึ่งเหตุผลที่เป็นเช่นนี้ หากจะตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยก็เพราะว่าเครื่องเกม PS5 มันขายดี และเป็นที่ต้องการมากกว่า Xbox ทำให้ PS5 กลายเป็นของที่ขาดตลาดมากกว่า หาซื้อยากกว่า และราคาแพงกว่า แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นจึงทำให้หลายคนถอดใจหนีจาก PS5 ไปซบ Xbox กันมากขึ้น ไม่เว้นแม้กระทั่งคนญี่ปุ่น ตามรายงานของสำนักข่าวฟิมิสุได้ออกมาเปิดเผยว่าในช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 พฤษภาคมที่ผ่านมา ยอดขายของ Xbox Series ได้ขึ้นนำแซง PlayStation 5 เป็นครั้งแรก ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครับ เพราะหากเทียบกับที่ผ่านมา Xbox ไม่เคยประสบความสำเร็จในการเจาะฐานผู้เล่นฝั่งญี่ปุ่นเลย หรือผู้ได้เห็นภาพง่ายๆคือตลอด 20 ปี ตั้งแต่มีเครื่องเกมที่ชื่อว่า Xbox เกิดขึ้นมาบนโลกเนี่ย มันถูกขายในญี่ปุ่นได้แค่ 2 ล้านเครื่องเท่านั้น และเหตุผลเบื้องหลังของยอดขายที่เพิ่มขึ้นครั้งนี้ก็คือ Xbox มันซื้อง่ายกว่า ถูกกว่า เพราะจุดเปลี่ยนสำคัญของสงครามคอนโซลครั้งนี้ นั่นคืออาวุธลับของฝั่ง Xbox ที่มาในชื่อรุ่น Series S ทาง Xbox และ PlayStation ต่างก็มีคอนโซลยุคใหม่ที่อยู่ภายใต้การดูแลอยู่ทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ อย่างฝั่ง PlayStation 5 ก็จะมีการแบ่งแยกกันระหว่างรุ่นใส่แผ่นกับรุ่นดิจิตอล ในขณะที่ Xbox ก็จะแบ่งเป็นรุ่น X กับ S และต่างกันในส่วนของสเปค อย่างรุ่น X จะมีสเปคจัดเต็ม ส่วนรุ่น S จะสเปคด้อยกว่า แต่ก็มีราคาถูกกว่า โดย Xbox Series S จะมีแรมน้อยกว่า SSD น้อยกว่า ตัวเคสเล็กกว่า รวมถึงใช้หน่วยประมวลผลหรือ APU ที่เล็กเพียงครึ่งหนึ่งของรุ่น Series X และย้ำยันด้วยคำพูดของคุณแอนดริว กูเซนผู้อยู่เบื้องหลังการออกแบบระบบของ Xbox ที่เคยพูดไว้ว่า สถาปัตยกรรมที่ใช้ในเครื่องรุ่น Series S ยังถูกกว่าการผลิต Xbox One X ซะอีก ซึ่งทั้งหมดนี้เลยครับ ที่กลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้รุ่น Series S สามารถผลิตออกมาได้มากกว่า ท่ามกลางภาวะการขาดแคลนชิป ผนวกกับบรรดาพ่อค้า resale ที่จ้องเครื่องเกมไปทำกำไร ก็มักมุ่งเป้าหมายไปที่เครื่องเกมรุ่น Xbox Series X หรือ PS5 ก็ช่วยให้รุ่น Series S หาซื้อง่าย และมีราคาไม่แพงเกินไป พอพูดประเด็นการ resale เครื่องเกม ยุคไหนก็ไม่เคยเกิด แต่เกิดยุคนี้แหละครับ และเป็นเรื่องคลาสสิกที่เกมเมอร์ทั่วโลกต้องเจอเหมือนกัน คือกดซื้อไม่เคยทัน 2 วิของหมด แต่สินค้ากลับไปกระจุกอยู่ในกลุ่มพ่อค้า resale ทำให้ราคาเครื่องเกมแพงเท่าทวีคูณ ซึ่งกลายเป็นปัญหาที่สร้างความปวดกระบาลให้กับหลายประเทศ โดยคุณไมเคิลดิสโคนักวิศวกรข้อมูลในเมืองชิคาโก ได้ออกแบบระบบการตรวจจับการซื้อขายเครื่องเกม Xbox และ PS5 บนเว็บไซต์ eBay และ StockX ไล่ติดตามข้อมูลตั้งแต่เดือนกันยายน 2020 จนถึงเดือนสิงหาคม 2021 พบว่ามีเครื่องเกมคอนโซลจำนวนกว่า 580,000 เครื่องถูกจำหน่าย หรือคิดเป็นตัวเลขกำไรให้กับเหล่าพ่อค้าแม่ค้า resale รวมเป็นเงินสูงถึง 104 ล้านเหรียญสหรัฐ เพราะในต่างประเทศเหล่านัก resale ถือว่าทำงานกันจริงจัง และยึดเป็นอาชีพได้เลยนะครับ อย่างเช่นการเกิดขึ้นของธุรกิจชื่อ Aftermarket Arbitrage ซึ่งเป็นเว็บไซต์แจ้งเตือนการ restock สินค้าหายาก จำพวกรองเท้ารุ่น Limited การ์ดจอ รวมไปถึงเครื่องเกมคอนโซล เว็บไซต์นี้จะรวบรวมข้อมูลไว้คอยแจ้งเตือนให้เหล่าสมาชิกที่สมัครบริการ ได้ทราบถึงการ restock ที่กำลังเกิดขึ้น เหล่าสมาชิกจึงสามารถเข้าไปจับจองสินค้าได้รวดเร็ว และนำมาขายทำกำไรต่อไป โดยคุณแจ็คเบลลิสซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจนี้ ได้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อ Sky News ไว้ว่า จริงอยู่ที่กลุ่มพ่อค้า resale จะทำให้พวกคุณต้องจ่ายเงินมากขึ้น แต่ลองคิดดูว่ามันก็สร้างอาชีพให้กับพวกเขา ช่วยให้พวกเขามีงานทำและชีวิตที่มั่นคง อย่างบางคนก็ลาออกจากงานประจำมาทำอาชีพนี้ มันทำให้เขาได้ใกล้ชิดกับครอบครัวมากขึ้น คือมีสมาชิกของผมคนหนึ่งเคยเป็นหนี้การพนันหัวโตเลย แต่ก็เพราะอาชีพ resale นี่แหละ ที่ทำให้เขาลืมตาอ้าปากได้ ในขณะที่สื่อของ BBC ได้สัมภาษณ์กับพ่อค้า resale คนหนึ่ง เขาให้เหตุผลถึงความลำบากที่ทำให้เขาเลือกทำอาชีพนี้ ผมมีลูกเล็ก และเมื่อคุณต้องหาอาหารให้พวกเขา ผมก็ทำทุกอย่างที่ทำได้ ตราบใดที่มันไม่ใช่ความผิดทางอาญา ซึ่งมันก็ไม่ใช่ และตลอด 2 ปีที่ผ่านมาบอกกับเราว่าการ resale จะไม่สิ้นสุดลงง่ายๆ คนจากหลายฝ่ายก็พยายามหาวิธีจัดการในหลายวิถีทาง อย่างในฝั่งของสหราชอาณาจักร คุณดักลาส ชาปแมน หนึ่งในสสจากพรรค Scottish National ได้มีการเสนอร่างกฎหมายป้องกันการขาย resale ฮาร์ดแวร์เกม โดยให้อำนาจของกฎหมายมีลักษณะเช่นเดียวกับกฎหมาย Ticket Hunting ที่ห้ามบรรดาพ่อค้าแม่ค้านำตั๋วงานต่างๆ มาขาย resale ส่วนฝั่งของไทยจะมีคุณสมเกียรติถนอมสิน สสเขตกรุงเทพพรรคก้าวไกล ได้ออกมาเรียกร้องให้โซนี่เปิดเผยตัวเลขของจำนวนเครื่องที่ให้จองในแต่ละครั้ง รวมถึงเปิดเผยตัวเลขของจำนวนเครื่องที่ส่งให้กับ dealer ทุกแห่ง ส่วนทางโซนี่ก็ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ เริ่มจากโซนี่ในญี่ปุ่นก็ได้มีการใช้วิธีพื้นบ้าน อย่างการแปะตราประทับกาวเหนียวแน่นขั้นสุดไว้บนกล่อง PS5 คราใดเมื่อมีการขาย PS5 เกิดขึ้น ร้านค้าปลีกก็จะมีสิทธิ์ในการกระชากตราประทับนั้นทิ้ง เพื่อให้กล่องภายนอกเกิดการชำรุดหรือทิ้งร่องรอยไว้ หรืออาจใช้การเขียนชื่อตัวใหญ่ๆ ว่าใครซื้อไว้บนกล่อง ซึ่งทั้งหมดนี้จะใช้เป็นสัญลักษณ์ว่า PS5 เครื่องนี้ได้ถูกขายแล้ว หากนำไปขายต่อก็จะทำให้คนทั่วไปรู้ทันทีว่านี่คือสินค้า resale หรือ Sony จีนก็มีเหนือไปอีก ด้วยการเปิดให้มีการซื้อ PS5 ในรูปแบบ Exclusive Deal โดยการบังคับให้ผู้ซื้อต้องเป็นสมาชิกของเว็บไซต์ Bilibili ระดับ 3 เท่านั้น ต่ำกว่านี้คือหมดสิทธิ์ซื้อ รวมไปถึง Sony ไทยที่ได้ออกนโยบายจำกัดสิทธิ์การซื้อ 1 คนต่อ 1 เครื่องเกม ซึ่งวิธีต่างๆเหล่านี้ว่ากันตามตรงก็คงพอช่วยได้แบบขอไปที แต่แผนใหญ่อีก 2 ประการที่โซนี่ได้เริ่มต้นทำแล้วในเวลานี้ นั่นคือการจัดหาซัพพลายเออร์มากขึ้น เพื่อให้การผลิตสินค้ามีความคล่องตัว รวมถึงการเจรจาด้านโลจิสติก เพื่อรักษาเส้นทางการจัดส่ง PS5 ที่เหมาะสมที่สุด และแผนทั้งหมดนี้จะช่วยสนับสนุนสู่ปฏิบัติการเร่งผลิตเครื่อง PS5 แบบเต็มกำลัง คราวนี้ก็ต้องรอดูเลยครับ ว่าจะทำได้ดีขนาดไหน การบริหารอุปสงค์และอุปทานเพื่อให้เครื่อง PS5 กลับมาส่งตรงสู่มือผู้เล่นให้มากที่สุด นับเป็นสิ่งที่โซนี่ต้องเร่งทำครับ เพราะหากจะปล่อยไว้แบบนี้ง่ายๆเลยคือ Xbox เขาจ้องจะเล่นคุณน่ะอ้างอิงจาก VG Chart แม้ว่าเครื่องเกม Xbox Series จะมียอดขายรวมอยู่ราว 17 ล้านเครื่อง ซึ่งตามหลัง PS5 ซึ่งมียอดขายอยู่ที่ 23 ล้านเครื่อง แต่ก็ถือว่า Xbox ทำได้ดีนะครับ ทั้งการเบียดแซงยอดขายของ PS5 ในหลายประเทศ รวมถึงการขึ้นแท่นเป็นคอนโซลที่ขายดีที่สุดของ Xbox ส่วนตัดภาพมาที่ Sony ช่วงนี้งานรุมหนักอยู่ครับ ตั้งแต่ถูกตัวแทนของหน่วยงานสหราชอาณาจักรยื่นฟ้องร้อง ในข้อหาตั้งราคาเกมสูงเกินไป และเรียกร้องให้ Sony ต้องชดเชยให้กับประชาชน 9 ล้านคนในสหราชอาณาจักร หรือดราม่าหลังจากการประกาศปรับราคาเครื่องเกม PS5 แพงขึ้นในหลายประเทศ ส่งผลให้ราคา PS5 ในไทยแพงขึ้นรุ่นละ 1,700 บาท หันไปมองฝั่ง Xbox ก็กลับประกาศสวนออกมาแบบหล่อๆว่าอะฮือลำพังแค่เศรษฐกิจตอนเนี้ยก็ทำให้ลูกค้าลำบากมากพอแล้ว ฉะนั้นเราจะยังไม่ปรับราคาเครื่องเกมแน่นอน นี่ยังไม่รวมเรื่องดีลบรรลือโลก เมื่อทาง Microsoft ขอเจรจาเข้าซื้อกิจการทั้งหมดของ Activision Blizzard ซึ่งเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เกมชุด Call of Duty ก็ยิ่งทำให้ Sony เลิ่กลั่กขึ้นไปอีก แต่จริงๆ เรื่องนี้หากมองภาพกว้างกว่ามุมธุรกิจ ปัญหาเครื่องเกมขาดตลาด ก็ยังส่งผลร้ายต่ออุตสาหกรรมเกมภาพรวม เพราะในเมื่อเครื่องเกมรุ่นใหม่ยังหาซื้อยาก การก้าวข้ามไปสู่ Next Gen เต็มรูปแบบก็จะไม่เกิดขึ้นสักทีครับ เนื่องจากทีมพัฒนาเกมเจ้าใหญ่ๆ ก็ยังคงกังวลว่า ถ้าผลิตเกมที่ใส่กราฟิกจัดเต็ม มันก็จะไปเกินขุมพลังของเครื่องเกมรุ่นเก่า รายได้ของฝั่งผู้เล่นที่ยังอยู่บนเครื่องเกมรุ่นเก่า ก็จะหายไปทั้งหมด จึงสังเกตว่าถึงแม้ PS5 และ Xbox Series X จะออกมาแล้วเป็นเวลาถึง 2 ปี แต่เกมใหม่ๆ หลายเกมในปัจจุบันก็ยังคงลงให้กับเครื่องเกม PS4 และ Xbox One ไปด้วยควบคู่กัน หรือแม้กระทั่งเกม Exclusive จากฝั่ง Sony ซึ่งลงให้เฉพาะ PS5 ทั้ง Demon Soul หรือ Ratchet and Clank Rift Apart จะสามารถแสดงผลกราฟิกและการเล่นที่ยอดเยี่ยมมาก แต่ท้ายที่สุดในเกมอย่าง Horizon Forbidden West หรือ God of War Ragnarok ก็ยังลงให้กับ PS4 ด้วยเช่นกัน การ support เครื่องเกมรุ่นเก่าที่ยาวนานต่อเนื่อง แม้จะดีกับผู้เล่นบางกลุ่ม แต่ทางกลับกันก็ทำให้เกมใหม่ๆ ต้องติดกับดัก ไม่สามารถอัดกราฟิกและระบบเกมให้คุ้มกับสมรรถนะของเครื่องเกมรุ่นใหม่ แต่ทาง Sony ก็ยังมีแผนปรับไปผลิตเครื่อง PS4 ต่อเนื่องตลอดปี 2022 เพื่อบรรเทาปัญหา PS5 ขาดตลาด รวมถึงแผนการป้อนเกมใหม่ให้กับ PS4 ยาวไปถึงปี 2023 และอนาคต ส่วนฝั่งของ Xbox ก็ใช่ว่าจะรอดนะครับ เพราะก็มีนักสร้างเกมจำนวนไม่น้อยออกมาโวย ถึงเรื่องข้อจำกัดของสเปครุ่น Series S ที่ทำให้ต้องปวดหัว port เกมหลายครั้ง และกล่าวว่าเป็นเครื่องเกมที่เป็นตัวถ่วงเกมยุคใหม่ ซึ่งจากทุกสารพันปัญหาที่ยังแก้ไม่ขาด จึงเป็นไปได้ครับ ที่คอนโซลในยุค PS5 และ Xbox Series จะมีช่วงอายุที่ยืนยาวนานกว่าทุกยุคที่เคยผ่านมา และลองคิดว่าหากสถานการณ์เป็นแบบนี้ไปถึงปี 2023 นั่นก็จะหมายถึงช่วงเวลาถึง 3 ปีเต็ม 3 ปีที่นักสร้างเกมไม่สามารถใช้เครื่องเกมรุ่นใหม่อย่างเต็มที่เลย และเป็น 3 ปีที่แฟน PlayStation จำนวนมากไม่เคยได้สัมผัสเครื่องเกม PS5 และนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคคอนโซลที่ยาวนานที่สุดในรอบ 3 ทศวรรษนี้ก็เป็นไปได้